เขมรสะเทือนใจเมื่อลูกพี่ที่รักหันไปซื้อข้าวจากประเทศไทย เกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจมากว่ามิตรภาพของเรามันเป็นอะไรไปแล้ว อันนี้คือเรื่องของเขมรที่เขามองจีนนะนะ เพื่อนๆอาจจะสังเกตได้ว่าทำไมช่วงนี้เขมรดูค่อนข้างจะบ้าคลั่งเลยเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรกันขึ้นมาเนี่ย ก็หลังจากที่ทางจีนซื้อข้าวจากไทยนี่แหละ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของเขมรกับจีนเขาก็มองกันว่ามันเป็นมิตรภาพเหล็กกล้าเลยนะ จีนมีการลงทุนอย่างมหาศาลในโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็โครงสร้างพัฒนาของเขมรต่างๆนานา หลายๆคนเขามองว่าจีนน่ะคือพี่ใหญ่แถมให้กู้เงินเยอะอีก พี่ใหญ่ที่พร้อมจะช่วยเหลือแล้วก็เป็นมิตรแท้ที่พึ่งพาได้ตลอดไป ชาวเขมรเขาก็มองแล้วก็นับถือชื่นชมกัน ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องมีเรื่องกับเสียมนะนะ ยังไงพี่จีนก็ช่วยเราอยู่แล้วอาจจะมองอะไรแบบนั้น แต่เมื่อเร็วๆนี้ครับ มีข่าวการเจรจาซื้อขายข้าวระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของไทยรัชกาลที่สิบ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีการซื้อข้าวไทยหลายแสนตันประมาณ ห้าแสนตันนะนะ เกิดความรู้สึกที่ซับซ้อนแล้วก็เจ็บปวดใจในหมู่ชาวเขมรจำนวนไม่น้อยเลย ความรู้สึกนั้นมันคล้ายกับว่าเฮ้ยโดนหักหลังหรือเปล่าเนี่ยโดนจีนทอดทิ้งเราหรือเปล่าเนี่ยเออเราเคยเป็นมิตรประเทศที่เคยให้คำมั่นสัญญากันนะ ทำไมพี่จีนทำอย่างนี้ก็โกรธแค้นเดือดดาลกันแล้วก็เนี่ยแหละเริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆกับประเทศไทยอย่างที่เห็น เพราะว่าข้าวเนี่ยไม่ใช่แค่ไทยเท่านั้นที่ปลูกเขมรก็ปลูกเหมือนกัน สำหรับชาวเขมรแล้วข้าวมันไม่ได้เป็นแบบว่าแค่สินค้าเกษตรอย่างเดียวนะเป็นสัญลักษณ์ของชาติแล้วก็ความอยู่รอดเลยเขามองกันขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นความภูมิใจของเขา มีชาวนาหลายล้านคนนี้พึ่งพาการส่งออกข้าวเพื่อเลี้ยงชีพโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวหอมมะลิของเขมรมันก็เคยได้รับรางวัลระดับโลกแล้วก็โดนมองว่าเป็นคู่แข่งสำคัญของข้าวไทย ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขมรพยายามอย่างหนักเลยในการจะผลักดันส่งออกข้าวไปในตลาดจีนแล้วก็ตลาดต่างประเทศแต่จีนนี่จะเอาเป็นหลักๆเพราะว่าจีนเป็นตลาดขนาดใหญ่ที่มีศักยภาพสูงสุดเพราะว่าคนจีนเขาก็ชอบกินข้าวกัน แต่โควต้าการซื้อจากจีนมันก็ยังไม่ได้เป็นไปตามที่ชาวนาเขมรคาดหวังเอาไว้ ก็ดูเอาเหอะทั้งๆที่จีนกับเขมรก็สนิทกันมาก่อนหน้านั้นนานมากแล้วนะแต่จีนก็ไม่ค่อยรับข้าวจากเขมรเพราะอะไร มี การทำที่มันไม่ค่อยดีหรือเปล่าหรือว่ามีหินผสมเยอะก็ไม่รู้นะ ทีนี้พอข่าวการซื้อข้าวไทยล็อตใหญ่ปรากฏขึ้นอย่างเป็นทางการ แล้วก็มีรายงานว่ามีการพูดคุยเรื่องนี้ในระดับสูงระหว่างผู้นำของทั้งสองประเทศ ความรู้สึกผิดหวังเกิดขึ้นมาเลยน้อยใจเพราะว่ามันตอกย้ำถึงความเป็นจริงที่ว่า พอถึงเวลาทำธุรกิจเนี่ยผลประโยชน์ทางการค้าก็สำคัญกว่ามิตรภาพ มันก็พูดยากนะ ข้าวเขาก็ซื้อไปกิน ถ้าเกิดว่าข้าวมันไม่ค่อยดี คือของมันต้องกินนะ จะเอามิตรภาพมาบอกว่าถ้ารักเราจริงคุณก็ต้องกินหินที่ผสมไปด้วยได้ดิ ใช่ไหม แบบนี้ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีหินผสมหรอก อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆ ก็นานละ หลังจากที่ชาวเขมรรู้เรื่องนี้ บนโลกออนไลน์ของเขมรเอง ทั้ง TikTok ทั้ง Facebook อะไร กระแสความไม่พอใจมันแพร่อย่างรวดเร็วเลย แม้ว่าจะไม่ได้เป็นการประท้วงที่รุนแรงนะ แต่ว่ามันเป็นแนวแนวบ่นที่เต็มไปด้วยความคับข้องใจ ประมาณว่าความสัมพันธ์เหล็กกล้ามันอยู่ที่ไหนมันมีจริงไหม หลายคนเขาตั้งคำถามกับวลีว่ามิตรภาพเหล็กกล้าที่ถูกใช้ในการอธิบายความสัมพันธ์ของเขมรกับจีน ชาวเขมรก็รู้สึกว่าจีนนะให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของตัวเองเป็นอันดับแรก การที่จีนหันไปซื้อข้าวในปริมาณมหาศาลจากไทยนี่มันทำให้หลายคนมองว่าความช่วยเหลือและคำมั่นสัญญาที่จีนเคยให้ไว้กับเขมรมันเป็นเพียงวาทศิลป์ที่สวยหรู แล้วก็เริ่มแอบมาคุยกันเอง เฮ้ย คุณภาพเราสู้ไทยไม่ได้จริงเหรอ มีการเปรียบเทียบคุณภาพของข้าวไทยแล้วก็ข้าวเขมรแบบเปิดเผยเลยนะ ทำมาหลายคลิปกันเลยอะ บางคนยอมรับว่าเออ ข้าวไทยมีชื่อเสียงแล้วก็มีระบบการตลาดที่แข็งแกร่งกว่า แต่บางส่วนก็ยังยืนยันว่าข้าวของเขมรดีกว่า ควรจะได้รับโอกาสจากเพื่อนรักอย่างจีนมากกว่า แต่มันเป็นของกินไง ถือว่าโดนทอดทิ้งในวันที่ต้องการเลยบางคนมองขนาดนั้น เพราะว่าปัญหาตลาดข้าวของเขมรนะนะ ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เพราะว่ามีข้าวค้างสต็อกโคตรเยอะ ทีนี้จีนเมินเฉยต่อการเพิ่มโควตาซื้อข้าวจากเขมรในขณะที่มีปัญหา ดันไปทำข้อตกลงครั้งใหญ่กับไทยแทน ชาวนาเขมรหลายคนก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าโดนทิ้ง ไม่ใช่แค่ชาวนา ชาวบ้านทั่วไปที่ไม่ได้ปลูกข้าวก็รู้สึกแย่ แล้วรวมไปถึงหลายๆคนในเขมรอีกเหมือนกัน รวมไปถึงอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ก็ บ่นจีนนะนะ แต่ว่าไม่กล้าด่าแรงมาก นักวิเคราะห์และหลายคนเขาก็ชี้ให้เห็นว่าการตัดสินใจของจีนนี่มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองระดับภูมิภาค หลายคนนะ ไม่ใช่ทุกคน อย่างแรกก็เกี่ยวกับคุณภาพแล้วก็มาตรฐาน แม้ว่าข้าวหอมมะลิของเขมรน่าจะมีคุณภาพดี แต่ว่าไทยน่ะก็มีปริมาณผลผลิตที่สม่ำเสมอ มีมาตรฐานการส่งออกที่เชื่อถือได้ แล้วก็มีระบบ supply chain ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าด้วย ซื้อขายในปริมาณมากมันก็เลยง่ายกว่า ก็อาจจะเป็นผลพวงจากการปิดด่านด้วยก็เลยทำให้เขมรนั้นค้าขายยากขึ้น อย่างที่สองก็ความมั่นคงด้านอาหาร การซื้อข้าวในปริมาณมหาศาลจากผู้ผลิตรายใหญ่ในภูมิภาคเนี่ยมันก็ เป็นการสร้างหลักประกันด้านความมั่นคงทางอาหารให้กับจีน ก็เป็นเป้าหมายสำคัญของรัฐบาลจีน รัฐบาลปักกิ่งเนี่ยแหละ อย่างที่สามการเมืองระดับสูง ถ้าเกิดว่าซื้อข้าว ห้าแสน ตันในจังหวะที่พระมหากษัตริย์ไทยเสด็จเยือนจีนนี่ ถูกมองว่าเป็นสัญญาณการทูตที่สำคัญ เป็นการแสดงความเคารพแล้วก็ความตั้งใจในการกระชับความสัมพันธ์กับผู้นำประเทศที่สำคัญในอาเซียน ก็มีมูลค่าทางการเมืองและการทูตที่สูงกว่ามูลค่าด้านการค้าเพียงอย่างเดียวด้วย ซึ่งทางจีนเขาก็มองว่าโคตรคุ้มซื้อข้าวกับไทยเนี่ย แต่ทางเขมรเขาสนใจเรื่องมิตรภาพของเขากับจีนมากกว่า แม้ว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันขนาดนี้ได้รับความช่วยเหลือด้านการลงทุน แต่พอเป็นเรื่องของตลาดโลกและผลประโยชน์ทางธุรกิจชาติก็ต้องมาก่อน แต่มุมมองของชาวเขมรจะแปลกๆหน่อยนะ ลืมไปว่ามิตรภาพที่ว่าเนี่ยคือมิตรภาพแบบไหน เป็นมิตรภาพแบบว่าเสมอกันเท่าเทียมกัน หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้รับ รับความช่วยเหลือต่างๆนานา ทีนี้พอเขาไปช่วยประเทศอื่นบ้างรู้สึกไม่พอใจ ทำไมไม่ช่วยกูล่ะ ไม่เคยพอ ทีนี้ชาวเขมรจำนวนมากก็มีความขมขื่นในใจ ก็อาจจะต้องหันกลับมาประเมินความสัมพันธ์กับจีนอีกครั้ง ถึงขั้นพูดกันประมาณนั้นเลย ลืมไปว่าตัวเองเป็นคนขอความช่วยเหลือจากเขาแท้ๆ ทำเหมือนกับว่าตัวเองยิ่งใหญ่มากมีอำนาจต่อรอง บอกว่าเราน่ะจำเป็นจะต้องสร้างความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจแล้วก็หาตลาดใหม่ๆด้วยตัวเอง จะได้ไม่ต้องพึ่งพาจีนอย่างเดียวจนเกินไป มีชาวเขมรคนหนึ่งบอกว่านี่คือบทเรียนที่สอนให้ชาวเขมรรู้ว่าในเวทีโลก มิตรภาพที่แท้จริงก็คือมิตรภาพที่มีพื้นฐานอยู่บนความเท่าเทียมและผลประโยชน์ร่วมกันอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่การรับความช่วยเหลือจากฝ่ายเดียว มาคิดได้ก็ไอตอนที่เขาไปช่วยคนอื่นนี่แหละ ก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดเลยแบบนี้ อ่ะและนี่ก็คือความคับข้องหมองใจน้อยใจของชาวเขมรที่คนจีนซื้อข้าวไทย ห้าแสน ตัน แต่ไม่เคยนึกถึงเวลาที่จีนมอบเงินช่วยเหลืออะไรให้ประเทศตัวเองเป็นจำนวนมหาศาลเลยนะ รวมถึงที่ให้กู้ยืมเงินจำนวนมาก แต่ไม่เคยจะใช้คืนได้ อุปนิสัยของแต่ละคนนี่ก็แตกต่างกันจริงๆ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ